สวัสดีครับรีวิวแบบนี้วันนี้เราจะมารีวิวขนมที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นั่นก็คือขนมโอเดนย่านั่นเองนะครับผมขนมที่แถมการ์ดพลังดราก้อนบอลนั่นเองก็ตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบสามสิบปีของโอเดนย่านะครับซึ่งแน่นอนว่าผมเกิดไม่ทันผมก็เลยอยากลองดูว่าความรู้สึกของเด็กๆในสมัยนั้นที่โตเป็นผู้ใหญ่นะตอนนี้นะเขามีความรู้สึกยังไงกับการที่ได้สุ่มการ์ดดราก้อนบอลนะฮะเห็นว่ามีการ์ดหายงหายากอะไรต่างๆนานามากมายผมได้มาทั้งหมดอยู่หกซองนะครับก็คือของเพื่อนสามซองของผมสามซองก็เป็นหกซองนั่นเองนะครับซื้อง่ายจ่ายคล่องที่ เซเว่น App นะจ๊ะเออไม่ได้สปอนเซอร์แหละแต่เออได้เพราะที่นี่จริงๆไม่ได้เหมามาหมดครับก็ให้เหลือในแอปบ้างให้คนอื่นได้ลุ้นกันต่อไปเพราะเราก็เป็นแฟนดราก้อนบอลเนาะแต่ว่าจะเป็นในยุคใหม่ละไม่ใช่ยุคที่น้าต่อยภาคโอเคเราก็มาแกะดูข้างในกันเลยกับขนมโอเดนย่าอันนี้นะครับผมไปกันเลย หอมมากครับฮะนะอ๋อมันเป็นเม็ดแบบอะไรนะอะไรอะอีกชื่อหนึ่งอะเขาก่อนอ่ะโอ้ยคล้ายกันเลยครับคล้ายกับโคโคลิแนวแนวเดียวกันเลย ผมจานมาทำไมก็ไม่รู้ ซองแรกของผมก่อนนะฮะเดี๋ยวซองต่อไปเราจะลุ้นกันแบบรัวๆเราต้องจำกับเพื่อนนะครับว่าอันไหนของเราอันไหนของเพื่อนเออถ้าใครได้แบบการ์ดสุ่มดีๆไปเนี่ย ก็ของคนนั้นเลยครับการ์ดนะครับจะมีสองใบต่อหนึ่งซองนั่นเองนะครับบางคนโชคดีก็ได้สี่ใบไปเนาะมา <laughs> ลุ้นมาก ลุ้นทุกครั้งที่เปิดการ์ดอะทุกคนโอเคสาม สอง หนึ่งฟึบมันคืออะไรมันคืออะไร มันคือพิโกโร่นั่นเองนะครับผมเป็นใบ standard ธรรมดาเนาะในซองเขาก็จะเขียนบอกว่ามีแบบธรรมดาเนี่ยเก้าสิบสี่ใบนะครับแบบพิเศษสามสิบห้าใบแล้วก็แบบปั๊มทองพิเศษเนี่ยสิบเจ็ดใบนะครับผมแล้วก็มีหนึ่งแบบการ์ดหายากระดับพิเศษเรามาดูกันอีกใบหนึ่งดีกว่านะครับ หุย โอ้ อุ้ย ซองแรก ว้าว แบบพิเศษนะครับโงกุลร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นสองเชี่ยเราไปที่ซองอื่นที่เหลือกันเลยดีกว่าครับไปกันของผมอีกสองซองนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะของเพื่อนผมที่มันฝากแกะกันนะครับโอเคอีกสองซองนี้ของผมเป็นผู้เฒ่าเต่าและเบจิต้านั่นเองนะครับผมโอเค ซองที่สองนะฮะเบจิต้า อ่าก็ได้เบจิต้าปะทะฟิเซอร์นั่นเองนะครับผม <laughs> อันนี้การ์ดแบบธรรมดาเนาะโอเค อันต่อมา ชูแวบ โอ้ย สีมันหลอกวะ ใช่สีมันหลอกนะฮะได้ฟรีเซอร์นะครับผมการ์ดธรรมดา standard นั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปซองสุดท้ายของผมก็คือ เซียนเต่าลามกนั่นเองนะครับผม ชึบมาเลย คูริลินธรรมดานะครับผมการ์ดธรรมดานี่เลยคูริลินธรรมดาแล้วก็มีเซลล์แบบธรรมดา สรุปว่าของผมการ์ดแบบพิเศษแตกไปหนึ่งใบนั่นเองนะครับ โอเคมาลุ้นอีกสามซองที่เหลือกันเลย แตกไหมของเพื่อนจะแตกไหม โอเคของเพื่อนผมนะฮะ พิโกโร่ ทีละซองนะฮึบ นั่นก็คือ อ่าท่านผู้เฒ่าสูงสุดนะครับผมเป็นแบบธรรมดาเนาะพิโกโร่นะพิโกโร่อีกหนึ่งอันฟึบปั๊บ มันคือ โงกุลนะผสานบอลเกงกี้ ธรรมดาครับไม่แน่ซองที่สองไม่แน่ไม่แน่เลยอะไรก็เกิดขึ้นได้คลิปนี้ผมไม่หวังอะไรเลยแต่พอมันมาหนึ่งอันปุ๊บหวังละ อีกอันหนึ่งนะฮะก็เป็นพิโกโร่ของเพื่อนผมนั่นเองนะครับผมถ้าวันนี้เขามาอัดด้วยเขาน่าจะตื่นเต้นกับการ์ดพิเศษไปแล้วแหละ สามสองหนึ่งเฮ้ยมันคือมันคือแก๊งกีนิวนั่นเองนะครับผมแก๊งกองกำลังกีนิว สามสองหนึ่งนี่นะนี่นะออกจากสองเลยไม่ได้เป๊กอะไรเลยฟึ๊บ มันคือ เออมันคือเบจิต้า เอฟ นะครับผมเบจิต้าร่างคิงคองนั่นเองนะครับผมนี่ คือมันแบบสะท้อนเฮ้ย คลิปแบบพิเศษ แบบพิเศษ เฮ้ยคือนี่คือซื้อคนละที่เลยนะครับหกซองนี่คือซื้อสองที่อ่ะผมก็ว่ามันสะท้อนดีจังเอาแตกเว้ย เอาท้าย แตกสองมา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 ทุกคนซองสุดท้ายเลยเดียวเทพเจ้ามังกรนะฮะหวังว่าคงประทานพรมาให้นะครับผมเราเกรงว่าเราจะลงยาวไปเราก็ไม่นี่ เทพเจ้ามังกรซองสุดท้ายเอาต้องย่อไหม เทพเจ้ามังกรซองสุดท้ายเจ้าแมปมันคือเบจิต้านั่นเองนะครับผมอันนี้เบจิต้าธรรมดาใบสุดท้ายของวันนี้ใบที่มี ความกดดันสูงเพราะมันเป็นใบสุดท้ายแต่ไม่หวังแล้วแหละเพราะว่าแบบพิเศษออกมาแล้วสองใบไง มาหนึ่ง สอง เอส เอส อาร์ ทุ่ม มันคือพิโกโร่นั่นเองนะครับผมนี่สรุปแล้วผมแตกแบบพิเศษไปสองใบก็คือโงกุลและก็เบจิต้าล่าง F นะครับผมนี่สองใบนี้จากจำนวนสามซองต่อหนึ่งสาขาที่เราไปหากันมาเราได้แบบพิเศษ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการเปิดการ์ดสุ่ม Dragon Ball Z จากโอเดนย่านั่นเองนะครับผมก็หากใครชื่นชอบคลิปแนวเปิดแบบนี้กดไลค์ให้คลิปนี้ได้หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยผ่านไปผ่านมาหากกดดูคลิปนี้แล้วท่านชอบใจเนี่ยก็สามารถกด Subscribe ให้ช่องเราได้นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้รีวิวแบบนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย